หมต่ห้าเอวเมสุตังเองกังสมัยยังะควาสเกสุวิหารติกพิลาวัตถุสมิงมหาวเนมาตาพิกูสังเคนาสติงปัญจมัตเตหิพิกูสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะควันต่างศัสนายา พิกุสังขันจักอาทาโคจะตุนนางสุทาวาสกาหิการนางเทวานังเอตาอธาโหสิอิยังโคปะควาสุจักเกสุวิหาราติกปิลาวัตุสมิงมหาวัตเนิมหาตาพิกุสังเขน,นะสันทิงปัญจมะมาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอาราหันเตหิราสาหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติปะควันตังทัศนายาภิขุสังขัญจะยันูนะมะยามปิเยนะปะควะวาเตนุปะสังกะเมอยามาอุปาสังกะมิตวาปะคขวะโตนันติเกปจ,จักกะอาถาพาเสยามานติอาทาโคตา,าเทวตาเอย,ยัถาปินามะ ฮลาวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังปะสาเหนยยะปะสาริตังวาพาหังสำม,มินเฉยยะเท е วเมวะสุทธาวาเสสุเท,าวาท,ทเวสุอันตรระหิตาปะกวโปปะโตสุปัตโตปาตุระสุ อัฏฐโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโคาเอกาเทวตานะคขวตาเพราะวตัสันติเกอิมังคาทางอภาสิมหาสมมโยปวานนัสมิงเทวกายาสมาคาตาอาขัดตามมหิมังธรรมะสัมยัง ตักกิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัตาโคอปาราเทวตาภะคะวโตสันทิเกออมังคาทางอภาสิตันตรปิขโวสมาทะห่างสูจิตตังอันตโนอุจุกมมามังสุสารทีวเนตานิคเอตวาอินสิญานินังันติมันทิตาติอัตคโคอปารา เทวตาพะคะวะโตสันติเกอิมังคาทางอาาสิเจตวากีลังเจตวปาลีขังยินทขีลังอัตโอจะมมะเมชาเตจะรันตีสุธาวิมาลาจักกุมะตาสุทันตาสูสูนาขาเิอัตาโคอปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทางอาภา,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 มมา,าสิเยเกจิพุทธรรังสรณนังคาสิ เนนาเตกมิสันเตกปะยะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเนวากายามปริปูเรสันตีตินทะโขพระควาภิขูอามันเตสิเยปูเยนาภิกเวทดสะสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนเดตถาคตังทัศนายาภิกูสังคันจัง เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปิภควะตานังเอตาปาระมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเจยะทาปิมยังเอตระติเยปิเตภิกขเวภิบาวิสันติอนาคาตมัฏฐานังอรหันโต สัมพุทธาเตสัมปีพะควันตานังเอตปารมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตามภาวิสันติเสยยถาปีเมหังเอตาระหินาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิคิตายสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิทิสมเทสิ สามีพิกเวเทวกายาน,านามานิตังสุา,สาธาสาทุก,กังมณสิกะโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิคูปะควโตวปัจจัโสสูงปะควาเอเตถะโมยาสิโลกามานุกัสสามิยัตถภูมมาตัสิตา เยสิตาคิริคระลังปะหิตัตตาสมาหิตาพุถูสีหาวัสลีนาโนมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะณะสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลาริโยปัญจสัตเตยันตวามะเนกาปิละวัทเวตาโตอมันติตะอิสัทธาสาวเกสาเสนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตบามะกัรุงสุตวะพุทธะสัสสานังเทจมปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสสานังอเปเกตสทัมัทขุงสหัสสังอัตสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสงอเปเกนัน ตามัตถคุงทิสาสภาพุธชาอหุงตันจาสพัภปิญญาญะมวคิตวานาจักกุมารตาโตอามันตยสัทธาชาวเกศาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทวิขโวเยโวหังกิตายสามาหิรอนุปปปโสสตัสสหสามมะ ยักษ์ขาอุมากาปิลวัตถวาอินิมะโตชิตติมันตันนะว่ตัวยักษ์สันนิมมธรรมนาิกกรมมงภิกุนังสมิติติงวะนัชาสะทัสสาเหมะวตาเน่ขานานตะวันนิโนอินทิมะโตชิตติมันตันนะว่ตัวยักษสันนิมมธรรมนาภิการมมงภิกูุนังสมิติติงวะนังาตา เฮราติสหัสายคานานัตตวานิโนที่มตนโตุติมันโตวนน้มันตตยัสษ์ศีลโมรัมมานาภิการมูพิโกนางสมิติงวนางเอเจเตโสจ่าสหัสหายคานานัตตวานิโนที่มันโตชุติมันโตวนน้มันตตยัสษ์ศีลโมรัมมานาภิการมูพิโกนางสมิติงวนางเมสามิตราัจจสมาหายคานานัตตวานิโนที่มันโตชุติมันโตวนน้มันตตยัสษ์ศีลโมรัมมานาภิการมูพิโกนางสมิติงวนางกุมพิโรราชาหิโก เวปุลลาสานิเซนิเวสนังวิโยนังสตะสหัสสังยักคานางปยิปุรูปาสติกุมพิโรราชะจหิโกโซปาคาสามิติงวะหนังปุริมันจะทิ่สังราชาทัตะรัตโถกษาสติคันทภานางอาทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสานหาโวอิทะ นามามหปลาที่มันโตชุติมันโตวนะั้นมันโตยังสังสมรมรามนาพิกรมพิคนังสมิติมนังทักกินันจัดทิงสังราชาวิรุณโหตปะสาสติคุมปัญทานางอธิปฏิมหาราชายศศิโสบุตตาปิทสะปะหโวอิทะนามามหะพลา ที่มันโตชุดตีมันโตวนันน้ำมันโตยังศรีนมวมานาพิการมงพิคุณนางสมิติติงวะหนังบ้าชีมันจะที่สังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคานังอาทิป,ปฏิม,มหาราชายาสสิโสพุตตาปิฏสะพระหัวหหอินทนามามหัพภะลาที่มันโตชุติมันโตวนน้มันโตยังศรีนมวัฒนาภิการมงภิคุนังสมิติติงวะนังอุตรัญจัติสังราชากุเวโรตัสจปะ สาสติยะคานังอาทิปติมหาราชายสศาสาศิสโสปุตตาปิตสามพหะโวอิทานามามหาภลาอิทิมันโตชุ่มติมันโตวันน้มันโตยักสศิโนมดามานาพิการม,มุคุณังสมิติงมนังปูดิมะทิสังทัตตรัตโถท,ทักกินเนนาวิรุณหะโกปจชิเมนะวิรูปคโคกุเวโรอุตตารางังทิสังยัตารโรเตมหาราชาสม,มันตาจตุโรทิสาทันทนะ มานาทางโสวเนกาปิลาวัทวะทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจินิกาตกะสะทามายากุเตนทุเวนเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันถุจะปะนาโทอัปโอปมันโยจะเทวสูตโตจะมาตานี จิตเสโนจะคันทับโพนะโจราชาชะโนตโกอาคูบัญจสิโกเจวะติมพรุสุยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคทพภาพสหราชุพิโมทะมานาพิกาโมพิคูนณสมิติวนาังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชากากรรมภรัสะ สราอาคูปายาขาสหยาติภิยามุนาทะตรลัตธาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานาคานาโคโสปาคสมิติงวะนังเยานาคาราเชสหาสาหะดันเตทิพาทิชาปะคิวิสุทธาจัคคูวิเมหายาสาเตวะนะมัชะปัตตาจิตาสุปัน,นายติสเตสะ นาหมังอภะยันตถานาคาราชานาปาสิสุปันนาโตเขมามะามาัคคัสปุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะยันตานาคาสุปันนาสาระนาหมังมังกะกังสุปุทธังชิตาวชิระหัตถเถนะสุ สมุทังอสุราสิตาพาตโรวสาวเสเตอิธิมโตยะสัสีโนกาลังกัญชามาหาพิสมะอสุราธานเวกสาเวปจิติสุจิตจปะปหาราชโทนะมจิสหสัสตันจะปะลิปุตตานังสะเพเวโรจานามากะสันในยหิตวาพระลิงเสนังล่างหุปัตะมปาขโมงสมะ โยธานิพัฒนเตพิกูนาสมมิติวะนนรอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมจะยะสาสาสหะเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสัสิโน ทศเสเตทศธากายาสพเพนานตัตตะวนันิโนที่มันโตชุติมันโตหมดแล้วมันโตยาสินมาธมานาพิกรมพิคุนางสมิติงมะนางเวณฑูจะเทวาสหันีจะออสมาจตุเวยามาจันทศุปปนิสาเทวาจันทามาคูปุระคิตาสุริยะสุปะนิสาเทวาสุริยามาคูปุระคิตานักขตานิปุระคิตวะอาคูมันทวะลาหะกา วาสุนังวาสัตโวเศธโสโปาคาปโปรินทะโธทะเสเ,เตทะสะทากายาสะเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมตันมณะมันต,นะนตยังสีโนโมดัมมานาภิกขุนวิคุณังุสิมิงมานาะอาทาคคสหะปูเทว,วาเชลมามัคคีสิขาลิวะอาริตกาจะโรชาจะอุม,มาปุพภะนิพาสีโนวะลุนาสหาธรรม,มาจะอัจจุตาจะกานี กักาสุเลยะวุชิราอาคูอาคูวาสวะเนสินโนทเสเต,เตทะสะทากายาสพเพนนัตตวานินโนอิมิมตุชิติมตุวนัะมตุยังสิโมมรามานาภิกขมุภิคุณัสติมนะนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิดถาปะโทศิกาอาคูอาคูมะโนปะโทศิกาอัตทาโคหะระโยเท е วา เยจะโรหิตวาสิโนปาระขามหาปาระขาอาคูเทวายสศิโนทะสเสเตทะสะทากายาสะเพนานัตะวันนิโนที่มันตัวชุดเต็มตนะมันโตมันน้ำมันโตยะศิโนมาทั้งมานาพิกรรมพิกุนทางสมิติงวานาะสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสาหาโอทาตคายาหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขะ นาสถามัตตาหะหาลคกขาวิสกาจะยสัสสิโสทานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวิตภิวัตสติอาศิเตตัสทา,ากายาสเพน,นะนัตะวันนิโนยี่มันตัวชุติมันตัว,วันน้ำมันโตยัสสิโนมรัมมนาพิกามุพิกุณาสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตา ยามากัตกาจะยาสัสสีโนสัมพิตกาลามะเสฐาโจตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอัทาคูปารณิมิตาทะเสเตทะสะทากายาสเพนนัตตะวันนิโนโตชุติมันโตวันัมโตยาสัสสีโนมรัมนาภิกามุงพิกุนังสุนิตจิโน เทวนิกายาสเพนนัตวันนิโนะมันมะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะพระวุธชาติมักคีลาโอคาตินะมันนาสว่างทักเขโมคะตะรังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุภามมาปารมัต โตจาุตตาอิทิมโตสหสันนางกุมาโรติสโสจาโสปาคาสามิติงวะนังสหัสพัมมะโลกานังมหาพรัมมาพิติทัติอุปป,ปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสเทเจทะอิสราอาคูปเจกวะสวะติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เอจจะสัพเพอภิกันไตทินเทเทเวสัพมเ,เกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหัสะมันทิยังเอทะกันหาทะพันทะทะลาเขนะพันทมัตุโวสมันตาปาริวาเรทะมาโวมุนจิตะโกจินางอิติตัตทะมหาเศษโนันหาเศนางอภปปะ เปสายิปานินาตะละมาหัจจะสรางกัตวานะเพระวังยะทาสปาสุุสโกเมโขนะยันโตสวิชุโกตาทะโสปัจจุธาวติสังกุโทอาศยังวเสตันจัสพังอภิญญายะปวิกิตวานะจากคูมาตะโตอามันตะยิสธาสาวเกสาธะเนละเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาธาภิกขะโวเตจะอตัตตปะมะกะรุงสุตวาพุทธสาสาสนงวีตาราเคหิปกามูเนสังโลมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังขามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ